สวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาผมมาพอผมกับบ่าว นาดีครับอ่ามื้อนี้สิพาเบิ่งการฟาดเข่าครับพี่น้อง ฟาดเข่าแบบวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาครับอ่าเชิญรับชมได้เลยครับผม
นี่นี่เอาดิล่ะ เจ้าตาเดียว
ว้า
ว้าว
นี่ครับ เป็นข้าวเจ้าพี่น้องลาละดิ น้องสาวครับพี่น้อง ฟาดเข่าได้ลูกสาว ลูกสาวหลาเพิ่นว่า นี่ครับใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง
อืมนี่เอ้าอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปอย่าไป
เอาพุ่นครับยังอยู่ยังอยู่พุ่นกองพุ่นกองบักใหญ่นี่
ครับเนี่ย
นี่ครับผม อ่าโฟร์แมนครับโฟร์แมนยืน อันนี้ครับ
นี่นี่พ่อแม่นี่หัวเราะอยู่นี่
ผู้สาวสำหน่อยฟาดเขา
เออนั่งกันแล้วอู้
นั่น
อืม นี่ครับผมผู้สาวสำหน่อยฟาดเขาครับ คักบ่พี่น้องว่า
นี่นั่งนี่นั่งนี่เฮ้ย
บอกว่าว่างหัน
พูนแล้วซิด ซิดกับเป็นซิดเบิ่มเบิ่ม
เอาว่างนี่เอาว่างนี่เขาบอกนี่
กระทาไปพี่น้อง
ตะกี้มันเฮ็ดบ่เป็นบ้านนี้แม่บ่ว่าเฮ็ดอารมณ์จังซี่จังซี่
เออเขาบอกให้ว่างนี้ นั่น
ว่าถ้าเดียวกันแล้วเลย
เออ
แต่ว่ามีอันเดียวโอ้
อย่าเฝ้า
เอาอะ
จะไม่ได้หลายแผล
เอาปีนี้ได้อยู่ยังว่า
ใช่อยู่เนาะ
เออ
มันแรง
เบิ่ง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 ครูเจ้าเสียหยังขุนเบิ่งแน่ขุน
หน้าทั้งหมดเลยเลยเลย
นี่ครับผม
เออใจห้างเนาะรอหน้าเขาบอกจอยบอกหมูเบิ่งเขากระตินบ่ได้จัก
นี่เวียนอยู่หันแล้วกูบ่ได้กูบ่ยอมเลยมันนี่
อันนี้กับพ่อผู้บ่าว นาดีเองครับผม
เออเออเออ
หยัง
เอาลงหัก
พ่อผู้ บ่าว นาดีครับเอ้าคือจวดจัดใช่ปะโอ้แห้งไรพ่อเอ๋ย พุ่นเหลียวสามบาทแล้ว
เอาตั้งบ่ได้
แล้วจะว่าตัวเล็กหน่อยหลาย
คักคักครับ เอานี่ครับนี่นี่ จอมป่วนครับผม จอมป่วน
กินบ่เนื้อ
โอ้ฝงจากจากครับ แต่กี่บ่มีได้ครับร้านแนวนี้
เศร้าเศร้าเศร้าให้ สาวสมัยเห็น
แค่ซ้ำนี่ หายใจบ่ทิพย์เรืออยู่
บ่ดอกบ่ดอกเรียกบ่ดอก
อาสาสำหน่อยเฮ็ดอีกนะครับ
ตัดยัง
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆครับผมแห้งเพิ่นหลาย
ตักยัง
มันบ่มีฝาดอก
โอ้ย
มาลองเบิ่งบ่นะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ว่ารถ
<laughs>
อันนี้ เออกระทำนี่แหละพอดีอันนั้นมันแห้งโพดมันสิ
ฟงออกทางนอก
ดอกมันสิ รุด
บ่เอาดอกเลื่อยนี่จะไปเลื่อยหยังเขาฟาดเขาเขาว่าได้ไปเลื่อยไหม
โอ้ง่วงมันคือหลายตัวเป็นตาหลับจะรวยเนาะ
<laughs> โอ้บอกเป็นตาดีใจเป็นตะลำตะรวย
ฮะ โอ้คุณอ่ะ เรียกตัวที่พี่
โอ้ยจะสร้างสิ เอามาแม่ไว้
อาซิดเวิร์มบุ้ย เอาหายากเด้พี่น้องผู้สิมาเฮ็ดเป็นแนวนี่พี่น้อง
เออจังหวะแหละ
เออจังหวะ
<laughs> พูดแล้ว แต่น้อยๆละอันเอิ้นเข้าห่มละให้กากๆบ่คือเพิ่นว่า บัดใหญ่มาเอิ้นออกแดดละเครียดคือหยังนี่
เอาหยัง โอ้ยเขาว่าได้เลื่อยเขาฟาดเขา เฮือจังใด
ตัวป่วนครับตัวป่วน
เขาฟาดเขาเขาว่าได้เลื่อยไหม
อ่ะยิ้มหน่อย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 โอเคหน่อยโอเคหน่อย
โอเคหน่อย บอก
<laughs> เบิดแห้งแล้วครับสาวสมัยเบิดแห้งแล้ว พุ่นได้พี่น้องเฟียง นี่ครับ เฟียงเพิ่นก็เอาไว้นี่ เอาสาวสาวน้อยถ่ายให้อ้ายแหน่อ้ายก็อยากเฮ็ดอยู่เด้นี่
จะเฝ้า
โอ้อย่าฝากอีกเด้พี่น้องโอ้ยสาวสาวน้อยกำลังหาว เพิ่นแล้วฮอดีคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยเวิม ว่าเอาไหมเอาไหมไปเอามาเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมนะครับเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมบ่เห็นบ่เห็น เออซิดซิดให้เบิ่งหนะครับซิดให้เบิ่งแหน่
จะเฝ้า
เรื่องยัง โอ้เรื่องหันบ่
อ่ะซิดครับซิด
พูดไปเรื่อยไหมตัว
อย่าเฝ้าเอาขึ้นมาหน้านี่
พูดเรื่อยไหมตัว
เย็นเย็นเด้อ
ครับ หนึ่งสองเริ่มแล้วเว้ยขนาดอาสาสมัยมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ครับ
เออ นี่
เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาส่งให้ อย่ามาพี่ เดี๋ยวพี่อย่ามาอยู่นี่ อาจจะบอกวิธี นี่ได้ครับ นี่ได้ นี่ครับมันสิเป็นสองสองอันแนวนี้ได้พี่น้อง ไม้ฟาดเขาครับบ้านผมเอิ้นไม้ฟาดเขาภาษาแต่เก่าเอิ้นไม้ของผมบ่ฮู้เด้ บ้านนี้เบิ่งวิธีเฮ็ดของผมเด้อผมอาจสิเฮ็ดบ่ถูกบ่ควร นี่ผมอันนี้จังซี่เด้ เอามาคีบเขาจังซี่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องมันสิจังซี่นี่นี่นี่ นี่มันสิจังซี่พี่น้อง บานเฮาก็ฟาดแล้วพี่น้อง นี่ฟาดแห้งออกแห้งเพิ่นว่า นี่ครับ ผมเฮ็ดแนวสิได้พี่น้อง จักสิถือบ่ถือเด้ อันนี้ก็ปีนแล้วพี่น้องปีนก็เฮ็ดคือเก่าเด้อครับเด้อปีนแล้วก็อัน แล้วก็อัน เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง มาเขาเริ่มสิ บ่แน่นแล้ว เอาฟาดไปจนมันเบิดได้พี่น้องเบิดเลยนี่พี่น้องเห็นบ่เนาะ เบิดแล้วครับ เอาบัดนี้เขาก็สลับครับเอาไม้ตัวยาวนี่ อยู่ทางใต้ไม้สันเนาะพี่น้องเนาะสิดด้วยครับ พูด โอ้แจ๋วเลยพี่น้อง เฮ็ดยามมื้อเฮ็ดเฮ็ดยามมื้อแลง เขาได้ออกกำลังกาย เอาอยู่ได้พี่น้องพัดหนึ่ง โอ้เม็ดเขาเพิ่นเม็ดดีดีพี่น้องเอ้ย พูดแล้ว
บ่ขาด มันบ่ขาด
ได้กำลังพี่น้องเอ้ยมืออื่นสีเขาเด้อพี่น้องเบิ่ง ติดตามนำกันได้เด้อพี่น้องมืออื่นมาเบิ่งผมสิพาสีเขาเด้อ โอ้ มันคือบ่ไปเนาะ เอาเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง นะครับ นี่นี่ นี่นี่ จังสีได้อพี่น้อง นั่นแน่นๆแล้วก็ฟาด เนี่ยป่ะยับเอาอันมัดเข่าขึ้นด้วยนะ มัดเปี้ยงไหม
โอ้ยก็นั่งพูดคนอยู่
เอาพี่น้อง เบิดแล้วเด้นี่ นี่เห็นบ่ ผมตัดต่อวิดีโอบ่เป็นเด้พี่น้อง บ่ตัดดิผมเอาแบบ คักๆโหลด ตัดต่อวิดีโอก็บ่เป็นจักเฮ็ดแนวใด แล้วก็ใส่แนวจังได
จะมาวุ่นวายของเขา
ยังไงก็ ติดตามผมได้เด้อล่ะกดไลค์ผมนำเบิ่งผมรู้ๆ นะครับ ไอ้สดบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยแต่สร้างเพจยังยากอยู่ สร้างเพจเป็นแต่เพจของยาว เบิ่งเสียงฟาดเขาที่ได้พี่น้อง
ฟังเสียง
ฮะ
ฟัง
บ่ฟังเสียงบ่
เออ
บ่ เว้าผิดครับขอโทษ คู่มือนี่มันบ่ยากพี่น้องเอารถอัน รถแก่ขึ้นมาแล้วก็แล้ว มันก็เลยบ่มีขี้เก็บ แต่ตะกี้เพิ่นว่าอันหาเป๋าเพิ่นว่า เพิ่นออกสู่ฟัง มีฮอดขี้เข็บเพิ่นว่างานได้ฟาดหลาย
มึงละ มากับไผ นะ ลามากับไผ
เบิ่งเด้อพี่น้องฟัง
โอ้ยพ่อบ่ได้ไปหาเลยมื้อนี้
เสียงฟาดเขาเลยเหรอยามมื้อแลงตุบๆ
เพราะว่าจะไปหาออกลาอยู่
เสียงม่วนม่วน ตะกี้เฮ็ดอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ป่านนี้อยู่หน้าบ่มีไฟบ่เห็นหุง
มันมันคือตัว มันของเราไหวไหว แต่เจ้ามันเลี้ยงซีที่หันก็มีเลี้ยงหาก็มี
เอาเอาอีกก่อนพี่น้อง
คืออะไรก็ เป็นแบบนี้มัน ผมว่ามันไม่อยู่
แล้วเด้พี่น้องมัดนี่แล้วเบิดล่ะ ปีนเบิ่งซื้อดอกพี่น้องเอ้ยเบิดล่ะล่ะ คิดโลดบาด
นี่อยู่นี่เงิน
เด้อ
พูด มาทางพี่ดูมือก่อน
ตายแล้วโทรศัพท์มันตาย
ตัวนี้เขางามโพดพี่น้องมีแต่ใบ อ่อนบาดดิ
ตายแล้วมันบ่มี ปิดไปแล้วปิดเครื่องแล้ว
เบิดละพี่น้องมัดนี่ เอารถเกี่ยวกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง มันอัน อิหยังก็เพิ่นว่าดอกหญ้ามันหลายว่าซั่น อันนี้เป็นข้าวของแม่ป้าผมครับ เพิ่นอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไว้ ฟาดเอาเพิ่นว่าแต่ว่าข้างหน้าผมสิเอาดอกมื้ออื่น โอ้ยคือขาวโอโลปานกุมารทองแท้เนาะคุณพ่อ
เดี๋ยวแต่ว่ามันเปิดเฉยๆ มันเปิด
นี่คือหยังจั่งซี้พี่น้อง อันเขามันงามโพดพี่น้อง ใบหลายๆนี่บ่ได้ว่าดีเด้นี่ตายขาวพี่น้องเห็นบ่นี่ เขาตายขาวเขารีบเด้นี่ นะครับ เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง ลมก็พัดว่อยๆ
พอไปได้ก็ได้ ไม่ได้ปาดข้อเลย ถ้ากันเห็นแล้วปาดข้างข้างไปเลย เจ้าหน้าประเทศเลย เจ้าของก็เฉลี่ยบนไปเลยเฮ็ดตัวเฮ็ดไปเบิดเลย เฮ็ดไปของให้ตั้งห้องถ้ากันช่วยกัน
แต่แก่เขาอยู่คือโอ้ มันก็ยากเนาะ ยากของบ่จอมอยู่แก่เขาอยู่หุ่น บ่ได้อยู่ซื่อเด้
ไปลงไปหันเลย
อ่ะมันงามพี่น้องงามโพด งามโพดกับฟาดยากเด้พี่น้อง พูดแล้วโอ้ย
บอกว่า บ่บ่บ่บัดนี้มันบ่ไปเฮ็ดดอกมีแต่บักตั้งอยู่หั่นยังว่า
โอ้ยบักหยังก็อย่าเว้าแรงหลายแม่บุ้ย <laughs> เอาล่ะพี่น้องพุ่นแล้ว บ่ทันเอาเด้บ่ทันพอบ่ทันจบคลิปเด้ เบิ่งกันอีกแหน่ เดี๋ยวผมสิได้เอาลง YouTube อีสานบ้านเฮาหนาวเด้พี่น้องยามมื้อแลงหนาวหนาวลมพัดโอ้ วืดวืด เพิ่นพาเฮ็ดดอกครับเฮ็ด ก็เลยเป็นนำเพิ่น เพิ่นบ่พาเฮ็ดก็บ่เป็นเด้ มีโอกาสสิพาไปหาหนูเด้พี่น้อง คันมีโอกาสเด้ เพราะว่าผมก็ยังเรียนอยู่นั่นนะ มาได้ละซาซ้ำหน่อย
บ่เว้านำดอก
บ่น้ำบ่
บ่
เอาแล้วล่ะพี่น้องมันนี่ก็ได้ อืม จั่งสิฟาดง่ายเด้พี่น้องเขาคันแม่นเขาแบบลำน้อยๆห่วงหลายๆนี่ มานี่ก็สิเปลี่ยนกับสาวสน้อยเด้พี่น้อง สาวสน้อยมาเฮ็ด เปลี่ยนกันเซาเมื่อย มาสาวสน้อยบัดเปลี่ยนกันเฮา นี่ครับสาวสน้อยก็เฮ็ดเป็นเด้ อันนี้ก็น้องสาวครับผมลูกแม่ป้าผม พู้นแหล้วพี่น้อง อ่ะจบส่งท้ายครับผมกับฟาดข้าว มัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาเลยจ้ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮะจะเหลืออยู่